เจแปน พ่อชื่ออะไรครับ พ่อชื่ออะไร พ่อเจแปนชื่ออะไรครับ อันนี้ชื่อเจแปนนะ อันนี้ชื่อเจแปน อันนี้ปู ปู อันนี้ปู เรียกสิปู นี่ดูปากดูปาก ปู ปู ว้ายปู ปู ปูครับปู กำปั้นชนกำปั้นชนแล้วเอ้า
ไหนชนอีกทีสิ
กำปั้นชนอ้าวทักทายกันนะ เอ้า เอ้า อ้าวว้ายว้าย
อยากพูด
ปู
ปุ๊
ปู
ปุ๊
ปู อันนี้ปู
ปูเมาปุ๊
ปู ปู